ขออนุญาตขยับจังหวะไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ เจอเจอ
สวัสดีครับมาพบกับสมควรบัวใหญ่ชาแนลครับวันนี้มาทำกับข้าวกินครับ อาหารก็มี ไข่ดาว ปลาส้ม ผักกระถิน อันนี้ผักดอง อันนี้ปลาร้าสับครับมากินน้ำข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับมาเด้อ มาครับมาอร่อยนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับ อาหาร ยุคโควิดกันอย่างนี้ครับ ไข่ดาวไข่เป็นหลัก ซื้อไข่เป็ดไว้ทีละแผงทีละแผงเลยผม นี่ครับไข่ดาว ไข่ดาวกับปลาส้ม มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับ ผักลวกผักไอ้กระถินขังรั่ว นี่ผักดอง ผักดองครับ มาครับไปเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องได้หยังกินข้าวครับมื้อนี้ นี่ครับอาหาร ขาดไม่ได้คือ น้ำพริกนี่ครับ ปลาร้าพัด วันไหน บ่มี พริกผง อย่างน้อยๆพริกผง ใส่น้ำปลาก็ยังดี เพราะว่าขาดไม่ได้ ขอบคุณมากๆครับที่กดติดตาม สมควรบัวใหญ่ชาแนลครับ <laughs> ที่ให้มาเป็นกำลังจงกำลังใจ ผมก็ไม่รู้ว่าที่ทำคลิปอะไรออกมาดี <laughs> นี่แหละครับก็ยังไม่มีคอนเทนต์ในหัวใน ว่าที่ทำอะไรมันมี ให้คนติดตามได้ประโยชน์ด้วยความรู้ ผมก็ทำไป เรื่อยๆของผมนี่แหละครับจากที่ทำอายเดียว กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ ฝน ก็ตกอยู่นี่อัดคลิปนี่ก็ฝนก็ตกลินๆอยู่เด้ครับปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ย ผักกระถินริมรั้วข้างบ้าน นี่ก็กินข้าวกับภรรยาครับ อยู่ร่วมคุกร่วมทุกข์กันมา จักปีละ10 กว่าปีแล้ววะเน้นลูกชายคนใหญ่กับ8-9 ขวบแล้ว ลูกชายคนใหญ่กับ ไปโรงเรียน8-9 ขวบแล้วอยู่ร่วมกันมา9 ปี10 ปีแล้วครับ
อืม
โอ้ เอาอีกเข่าหกเลยนี่โอ้ยเขินกล้องเนาะ เมียฉันเขินกล้องเออกินเข่าหก โอ้ความจานเข่าความเด้อ บ่ตัดออกดอกอันนี้ ปัญญา อยู่ร่วมกันเวลา
เลย
ไอ้ยามเรา จนเมียก็อยู่ข้างๆถ้าผม รวยผมรับรองแน่นอนเมียก็ต้องอยู่ข้างผมตลอด ต้องให้เขาสบายนำกัน หาทุก เวลา เรายามเราจนเมียก็ยังอยู่ข้างเราเวลายามเรามีเมียก็ต้องอยู่ข้างเรา ทุกข์ก็ทุกข์นำกัน แบบนี้ เวลาเราร่ำเรารวย เขาต้องอยู่นำเราต้องตลอดไป ลูกๆก็ไปโรงเรียนหมด4 คน นี่ วันนี้ผม ไม่ได้ไปขายของก็เลย ทำคลิปมา ว่างๆ <laughs> ว่างเลยทำคลิป ให้ทุกคนดู แต่ก็แปลกๆเด้ หัด บ่รวยกันนะก็ต้องมีแต่อ้วนๆคือกันเนี่ย <laughs> ความอ้วนบ่ขึ้นจนก็รวยคือกันเด้ครับ <laughs> กินบ่บรรยะบรรยังก็อ้วน <laughs> บ่รักษาหุ่นเลยว่า ปลาส้มทอดแซ่บๆครับ ครับ เมนูแต่ละมื้อก็ กินงบประมาณก็บ่เกิน 100ดอก ผมประหยัดว่า <laughs> รายได้ไม่ค่อยมี <laughs> งบประมาณที่ไม่ค่อยเกิน100เลย อย่างปลาส้มนี่ก็30 บาท 20 หรือ 30 พลอย
30
30ไข่ดาว2 ฟองแล้วก็ แค่นั้นเถอะ งบบ่เกิน100งบบ่เกิน100ให้อิ่มไว้ ช่วงนี้อันไหนพอประหยัดได้ผมก็ประหยัดนะครับ รายได้ก็ไม่มั่นคง ค้าขายก็ลุ่มๆดอนๆ เมียไปทำแจ่วมาอีก แซ่บกว่าแจ่ว เขามีกินนะ เขา โอ้ เบิ้ลสอง
กะปิเลย กะปิอยู่ไส
บ่มีแล้ว ช้อนแล้ว
โอ้ ดูเป็น
ต้องเบิ้ลเรื่อยตัว <laughs> ต้องครับคือ
เนี่ย
ยี่ให้ผอมได้ไง กินข้าวได้กันนี่ ผอมบ่ได้เลย ครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ มากินข้าวแล้ว เอา สวัสดีครับ
วิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดใน